กลับมาแล้วจ้ากับรายการของเรานะคะเมาท์มอยกับนางฟ้านะคะ
เมามอยกับนางฟ้าค่ะ
แม่หมอจีจี้มาดามยิปซีค่ะ
แม่หมอริกา เลิฟทาโร่ค่ะ
โอเควันศุกร์แล้วใช่ป่ะโอ่เคมาดูดวงกันนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์เดือนกรกฎาคมนะคะดวงชะตาจะเป็นอย่างไรนะคะเอาสาวๆก็นะจับจ้า
ใช ค่ะ สาวๆนะคะ สาวๆของเรา นี่เลย
ขึ้น Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ2เหรียญนะคะแล้วก็ Chariot นะคะเพราะฉะนั้นนะคะสาวๆช่วงนี้นะในเรื่องของการงานนะจ๊ะองค์กรของคุณอาจจะมีการ
ค่ะ
renovate ปรับเปลี่ยนงานใหม่คุณเองคุณอาจจะต้องทำงานแบบว่าสลับไปทำตรงนู้นสลับมาทำตรงนี้นะคะค่อนข้างถามว่าปวดหัวไหมก็ปวดหัวนะคะเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะแต่ว่าถามว่าดีไหมดีนะคะเพราะฉะนั้นทำไปสู้ไปนะคะต่อไปมันจะดีขึ้นนะคะ มีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งไหมมีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งด้วยนะคะถือว่าเป็นอะไรที่ดีทีเดียว
ค่ะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้เรียกว่าหมุนเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะคะหาเงินมาก็ต้องเอาไปจ่ายตรงนั้นได้เงินมาก็ต้องไปจ่ายตรงนี้คือช่วงเนี้ยการเงินอ่ะเรียกว่าหมุนตัวแบบ ไม่รู้จะว่ายังไงเราหมุนกันแบบเราวิงเลยนะคะแต่ว่าถือว่าโอเคผ่านไปได้ถ้าคุณใช้เวลากับมันตอนนี้นะคะยังดีอยู่
หมุนได้หมุนได้หมุนอยู่หมุนอยู่คุณเองมีความสามารถในการหมุนเงินพอสมควรนะคะส่วนเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะใครเขาเรียกใครเขาแบบบางคนเนี่ย
ค่ะ อืม
เอาเงินไปลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่อาจจะมีเรื่องของการหมุนเงินเกิดขึ้นอะไรพวกนี้นะคะถือว่าได้ผลดีแต่อย่ารีบร้อนแล้วกันนะคะมันต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใจเย็นนิดนึง ค่ะ
ในเรื่องของความรักเป็นยังไงความรักก็อย่างที่บอกนะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่แต่ถามว่ารักกันไหมรักกันนะคะก็ไม่รู้ดีก็พยายามแบบออกไปกินข้าวอะไรนอกบ้านร่วมกันละกันนะคะแล้วก็ความรักมันก็จะดีขึ้นน่ะมันก็ไปเรื่อยๆของมันช่วงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรน่ากลัวหรอก
ค่ะเรียกว่าให้เวลากันดีกว่าให้เวลากันมากขึ้นทำเอาเวลามาร่วมกันมากขึ้นจะทำให้ความรักมันดีขึ้นนะคะ
จ้า
แต่สำหรับคนที่เป็นคนโสดอยู่นะคะช่วงนี้ เรียกว่า มีคนเข้ามาแหละเราชอบใครเขาอาจจะเป็นคนแข็งๆหน่อยอาจจะแบบว่ากระด้างกับเราไม่ค่อยแบบว่าอ่อนโยนอ่อนหวานแต่เขาถามว่าเขาชอบเราไหมคิดยังไงกับเรา เรียกว่าเขาก็จริงใจกับเราอยู่นะคะแค่เขาเป็นคนแบบอาจจะเป็นคนแข็งๆหน่อยไม่ค่อยพูดอะไรเรื่องแบบนี้อาจจะต้องใช้เวลาศึกษากันนิดนึงนะคะก็ดูๆกันไปก่อนใจเย็นๆนะคะ
ไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ย จ้า หมดแล้วใช่ไหม
ใช่เรียบร้อยสำหรับ
หนุ่มๆบ้าง
หนุ่มๆบ้าง สำหรับหนุ่มๆนะคะ
เอ๊ะทำไมเดี๋ยวซันขึ้นบ่อยจังเลยผู้ชาย
นี่ฮอตไงฮอตฮอต
หนุ่มๆนะจ๊ะถามช่วงนี้โปรเจกต์เยอะนะคะมันโนเต็มไปหมดอยู่ในหัวนะคะจนเรียกว่าปวดหัวนอนไม่หลับเครียดกันเลยทีเดียวนะคะถามว่าทำได้ไหมทำได้แค่ประมาณสักอย่างสองอย่างไม่ใช่ทุกอย่างที่คุณคิดนะทำแล้วทำลงมือให้เต็มที่เอาที่มีเขาเรียกอะไรอ่ะมีความรู้มีประสบการณ์แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญอะไรที่ถนัดก็แล้วแต่ทำลงมือทำอันนั้นนะคะแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างดีงามอย่าทำทุกอันทำแค่อันสองอันพอ
อันที่เราถนัด ค่ะ ค่ะและสำหรับเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้เรียกว่าเงินมันร้อนเงินมันเข้ามาแบบว่าเยอะก็จริงเนื่องจากเรามีโปรเจกต์ทำนู่นทำนี่เยอะ แต่บางครั้งมันทำให้เราเครียดเพราะเราไม่รู้ว่าจะมันจะพอไหมมันอาจจะทำให้เรากังวลมากเกินไปเพราะว่าพอเงินมันเยอะงานมันก็เยอะโปรเจกต์ต่างๆที่ต้องใช้เงินเราก็เยอะทำให้เราเครียดแล้วไม่สบายใจกังวลอาจจะกลับไปนอนไม่หลับเนาะแต่ช่วงนี้เงินมาเงินมันร้อนเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง แบ่งส่วนดีๆนะคะว่าเก็บใช้อะไรยังไงนะคะดูดีๆนิดนึงค่ะ
โอเคจ้าในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะช่วงนี้ถามว่าเครียดไหมเครียดนะมีทะเลาะ
อืม
เขาเรียกอะไรอะความคิดเห็นบางอย่างมันตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างนะคะหรือว่าทั้งสองคนผัวเมียกำลังคิดจะวางแผนทำอะไรกันบางอย่างอยู่นะคะในเรื่องของธุรกิจหรือว่าอะไรเนี่ยร่วมกันมโนจนแบบบางครั้งนอนคุยกันนอนไม่หลับคุยกันไปถึงเช้านะคะถามว่าทำได้ไหมนะคะก็อย่างที่บอกอะทำได้นะคะประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จแต่ไม่ใช่ทุกอันนะคะสรุปกันให้แน่นอนว่าตกลงจะทำอะไรกันแน่นะคะ
อ่า อ่า ค่ะ สำหรับเรื่องของความรักของคนโสดเนาะ คนที่เราคิดอยู่เราอาจจะจินตนาการวาดฝันให้เขามากเกินไปหรืออาจจะแบบว่า บางครั้งเราอาจจะแบบ คิดแล้วแค่ว่ามาเอาเครื่องบินบ้างหรือว่า
หมาเห่าเครื่องบินมันก็มีโอกาสนะคะเขาเรียกอะไรอ่ะคนที่เราชอบคนที่เรารู้สึกว่าแบบปลื้มปลาบปลื้มอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีเขาเรียกอะไรมีการงานที่ดีประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะเราก็มานั่งมโนเอ๊ะเขาจะชอบเราไหมนู่นนี่นั่นนะคะ
ใช่ อาจจะแบบ เสียงอาจจะแบบคนอะไร ใช่ อาจจะดี โนไหมคือเราอาจจะคิดมากเกินไปจนแบบว่า เออ เรื่องแบบนี้มันมองด้วยใจมากกว่า
เอาเป็นว่าลองเข้าไปคุยดูลองเข้าไปจีบดูนะคะมันก็อาจจะมีโอกาสก็เป็นได้นะอย่ามัวแต่กลัวอย่ามัวแต่คิดอย่างเดียวนะคะทำด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ จ้ะ อ่ะสำหรับเหล่านางฟ้าทั้งหลายของเรา
มาจ้า
นางฟ้าของเรา
นะจ๊ะ ถามว่าช่วงนี้อย่างแรกนะคะเรื่องของการงานระวังมีปากมีเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานที่เขาเรียกอะไรอ่ะทั้งเจ้านายแล้วก็ลูกน้องเลยทีเดียวนะคะแต่ถามว่า
อืม อืม
เอาเป็นว่าสงบปากสงบคำแล้วกันถ้าคุณสงบปากสงบคำนะคะมันก็จะไม่มีเรื่องนะคะเพราะฉะนั้น่
ใช
อย่าแรงอย่าเยอะนะคะอย่าปากหมาเอาง่าย
ช่วงนี้ก็ปากก็ซอฟๆนิดนึงนะคะเพราะว่าการเงินของคุณอาจจะมีปัญหาได้ถ้าเกิดว่าการงานมันมีปัญหาเนาะ
ๆค่ะ จ้า
ทำให้การเงินของคุณอาจจะแบบว่าช่วงนี้มีเงินแหละ เราก็แบบว่ามีเงินใช้มีเงินกินแต่ว่าอาจจะไปทำให้เราไปเที่ยวมากใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายใช้เงินแบบว่าซื้อความสุขนู่นนี่นั่นมากเกินไปเที่ยวมากเกินไปทำให้เราอาจจะละเลยเรื่องของการงานหรือการบริหารเงินที่ดีนะคะอาจจะทำให้เรามีปัญหาและทะเลาะกับคนรอบข้างได้นะคะทำให้เราหงุดหงิดได้จ้า
จ้า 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 โอเคในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะเป็นยังไง ก็ระวังทะเลาะกันน่ะเอาง่ายๆนะคะระวังทะเลาะมีปากมีเสียงกันทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้นะคะ
อืม อ่ะ อืม
รูดซิปปากเป็นสิ่งที่ควรทำที่สุดนะคะเพราะว่าพูดไปแล้วนะคะแทนที่เราอาจจะแบบว่าได้เงินจากแฟนอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะได้
อ่ะ ค่ะ อาจจะได้สิ่งของอะไรนู่นนี่นั่น
ทีนมาแทนนะคะ
เป็นไปได้นะคะแล้วยิ่งช่วงนี้ด้วยความที่คุณเป็นคนหลั่นล้าอยู่คุณก็แบบเกิดอาการแบบว่าอยากจะไปชิลๆของตัวเองไม่ค่อยสนใจด้วยนะ
อ่า
อาจจะทำให้แบบทะเลาะกันได้นะคะ
นั่นแหละ นะจ๊ะอ่ะ
สำหรับคนที่กำลังโสดอยู่นะคะใครกำลังมองหาแค่เพื่อนคุยเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนแบบว่า
อ่า
รักกันกรุบกริบไม่คิดอะไรมากไม่มา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ได
ชิวๆชิวๆจ้าอ่ะเรียบร้อยนะคะ
้ช่วงนี้ไปก่อนชิลๆโอเค จ้า
เรียบร้อยแล้วใครสนใจอยากดูดวงกับแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีนะคะก็ 0929693969
ค่ะสำหรับคนที่อยากดูดวงกับแม่หมอริกาทาโร่นะคะก็ 0819851666 ค่ะ
ค่ะโอเคแล้วก็กดไลค์ให้เราด้วยนะคะที่
ใช่เข้าไปดูนิดนึง
ใช่ AngelZab นะคะมีเรื่องราวดีๆตลอดเลยนะคะ
จ้า ใช่อัปเดตกันตลอดนะจ๊ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะคะคลิปสุดท้ายแล้ว
ค่ะ